สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับพ่อหอย Channel อีกแล้ววันนี้ในยามเย็น ประมาณราวๆ5 โมงได้ละ5 โมงเย็นนะครับ ก็วันนี้จะพาชมด้านหลังบ้านการเปลี่ยนแปลงของ ความเจริญนะครับเพื่อนนะการเปลี่ยนแปลงความเจริญก็เข้ามาถึงแล้วทุกหย่อมหญ้า นะ เจริญก็เจริญในรูปแบบของการทำเกษตรนั่นเพื่อนแต่ก่อนก็เป็นป่ารกร้าง ที่ตอนนั้นผมก็ยังปลูกผักปลูกพืชรับประทานอยู่ นะ แต่ตอนนี้ก็เป็น ปรับปรุงพื้นที่ เพื่อจะทำไร่ทำนาแล้วนะครับเพื่อนเพราะว่าถ้าเป็นปล่อยเป็นรกร้างก็จะเป็นภาษีจะแพง นะเราก็เลยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ทำเป็น ทุ่งนานะเพื่อน จากด้านหน้าฝั่งทางด้านโน้นนะครับจากด้านหน้าริมถนนจน สุดทางโน้นนะครับเพื่อนก็จะเป็นทุ่งนาไปแล้ว ทุ่งนาทางด้านโน้นก็มีนะเพื่อน นู่นทางปลายๆนู่นแหละประมาณเสาสูงๆ อันนั้นก็คือทำมาแล้วนะครึ่งหนึ่งเป็นทุ่งนา ทีนี้มันก็เหลืออยู่ฝั่งทางด้านนี้เขายังไม่ทำนาเขาก็จะให้คนเช่าทำนานั่นแหละ <laughs> เด็กๆไม่เคยเล่น ท้องทุ่งนา แต่ก่อนผมปลูกผักอยู่บริเวณนี้แหละเพื่อนปลูกผักปลูกหญ้า ผักบุ้งรับประทานอยู่นะ ทีนี้เขาก็จะมีการทำนาแล้ว เด็กๆก็เล่นขี้โคลนกัน ก็จะดูสกปรกหน่อยนะเพื่อนนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบน้ำ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูไอ้ตรงที่เขาทำอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวตามไปดูนะเพื่อนนะ เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊ก นู่นขาเลอะเทอะหมดแล้ว
แม่ตรงนั้นมันมีบ่อด้วยมันมีปลาขึ้นด้วย
หลังบ้านยายนวลนะ
ไม่ไปหรอกมันเลอะเทอะมันเลอะเทอะ
เข้าบ้าน
มาครับมา
มารองเท้าเร็ว
โอ้ ดูขาดิ โอ้โห
รองเท้าแฟงอ่ะ
นั่งก็วางนู่นเดี๋ยวไป
มาเดี๋ยวมันแห้งแล้วค่อยเล่นมันเลอะเทอะมันนี่เป็นโคลนอยู่ อุ้ย
พวกเราจะขโมยตกปลา
<laughs>
ขโมยตกปลา
มันเลอะเทอะมันเลอะเทอะ
ก็จะขโมยไปอย่างนี้ พวกเราจะขโมยเขาตกปลา
ทางตันมาก
นะพ่อตรงนู้นเขาขุดเป็นบ่อยาวๆพ่อ
อืม
ใหญ่ๆฝั่งนู้น โอเค เอาเป็ดไปเก็บก่อน
อืม
ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ
อืม
ไปชมวิว แม่บอกว่าถ้าจะเล่น ถอดรองเท้าถ้าจะเล่นถอด
โอ้มันเดินได้เหรอแฟง
ได้ เดี๋ยวถ้าจะเล่นต้องถอดรองเท้าไหม
ไม่ได้มั้ง
ได้นี่พ่อเดิน เนี่ยเลาะตามมา
ตัวเล็กก็ไปได้ดิ
พ่อก็กระโดดฮึบ แบบนี้
ได้เหรอ
เอ้ย
<coughs> ตอนไปไปได้ตอนกลับกลับไม่ได้ปะไปทางนี้ทางนี้
นี่ทางนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้นี่มันแข็ง
ทางนี้ ไป
นี่
โอ้เกือบไม่พ้น ไป ไปดู มาขึ้นบนขึ้นบนนี่
มันเป็นบ่อยาวนั่นน่ะ ลึก
เดินไปทางนี้ก็ได้มั้งตามล้อ ทำ
บ่อเขามันเป็นบ่อที่ไม่มีแหนพ่อมันตัดอีกบ่อหนึ่งอ่ะโคตรน่าตกปลาช่อน
โอ้ยเขาทำไอ้ที่ฝังนี่เฉย
ที่ฝังหญ้า
ๆเออทำที่ฝังหญ้า
โอ้ยเดินตามล้อ นอนอยู่มั้ง
นี่ก็ทำร่องฝังหญ้าเฉย
เนี่ยพ่อฝั่งเนี้ยมันมีบ่อ
ยูฮู ยูฮู <laughs> ไปไปไปโอ้ยเลอะเทอะแล้วไปไปไปครับ
ตรงไหนอ่ะ
เลอะเทอะหมดแล้วเฟียส มามามา
ไปกับพ่อ เฮ้ย
โอ้โหเต็มเต็ม
ลึกมากเลย
เต็มเต็ม มามา
แต่ก็คือ
มา ขึ้นมาดิเดินมา เออตรงเนี้ยตกได้
เดี๋ยวแม่ดูหมายว่าสวย ตกป่ะ
เออตรงเนี้ยตกได้
ขอมาตกได้ไหม
วันหลังค่อยมา ค่อยมาตีเหยื่อปลอมเนี่ยได้แน่เลยเนี่ย เออ
ฝั่งนู้นก็ตกได้นั่นน่ะ แล้วหนูขึ้นไป
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ออกมาออกมา เดี๋ยวเดินยากออกมา
ทางลุกลัง
เละเทะพ่อกลับแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้เอาปะล่ะ พรุ่งนี้พี่ไม่ไปก่อน พี่ไม่ไปจริงนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ไป ไม่ไป เนี่ยตรงนี้เอง เอาให้ตกนะ
เออมันเอามาทำบ่อฝัง บ่อฝังอันนั่น ฝังหญ้า ถ่ายอยู่นั่งอยู่หลังบ้านนั่นแหละ อย่าปีนขึ้นไป
พี่พ่อปลา อะไรไม่รู้
ฮะ มันคุ้ยไอ้หญ้าที่กองอยู่
ปลาไหล
ไม่ต้องลงไปเดี๋ยวเลือดเธอเอาลงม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 า มา พี่จอมลุยจริงๆเลยเนี่ย
จะปุ๊ย โดด เนี่ยบ่ออย่างเงี้ยมีจระเข้ พรุ่งนี้ใส่เกงขาสั้น พรุ่งนี้แม่ตีเขาบอก เอาเวลาแข่งกันระหว่างรถยางกับ ใช้รถยาง ไม่เอา ใช้รถเวท อยาก แค่เอา แค่ลงมาปั่นน้ำไหล พี่เอาเวทด้วย พี่คะไปลงไปตรงนั้นน่ะ
ไม่เห็นมีปลาไหลสักตัวเลยเนาะ
อะไรครับแก นี่ตรงนู้นน่ะ อยู่ตัวยาวๆอ่ะ
เฮ้ย
พ่อไปดูสิ
ต้นปือมั้ง
คล้ายๆปลาไหลเลย
ต้นปือต้นปืออย่ามาออกไปไป กลับกลับ
ไม้ได้นะใช่ไหมลูกเลยดิ ตรงนี้ก่อน น้ำวุดเย็น เดี๋ยวไปห้องน้ำให้ลูกค่ะชมด้วย
โอ้ยไปไปขึ้นไปเลยเถอะเร็ว ไปไป
เดี๋ยวขึ้นมาฝั่งนี้ มาเดิน เฟิร์สเสียไปไหน เสียมาไปนี่ ขาจม
ไปไป
เดินไป ไปไม่ได้
ก็เป็นอันว่า เป็นทุ่งนานะครับเพื่อนๆด้านหลังบ้านก็
ไปเล่นกับพ่อกัน
เป็นว่าเป็นทุ่งนาเรียบร้อย
พ่ออยู่นู่นนะ
นะครับ ดู
ตรงนี้มันลึก
กว้างใหญ่มากกว้างใหญ่มากนู่นก็จะทำเป็นทุ่งนาแล้ว
พ่อ แกอยากให้พ่อซื้อโต๊ะมานั่งตรงเนี้ย
นะครับ
พ่อกินเบียร์กัน
นี่ด้านหลัง
แล้วก็เกตเดินเล่นกับพี่แฟงกับเสียด้วย
เด็กๆพากัน เดินมาเล่น
เกตไปดิ
เมื่อกี้พาเดินสำรวจแล้วนะครับ
เดินฝั่งนู้นหนูเดิน
ดาเดินสำรวจเรียบร้อย
ไป ไปเดิน พ่อขอเล่นอีกได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเล่นครั้งเดียว
เล่นสักแป๊บหนึ่ง
เอา
เย้เล่นสักแป๊บนึง
<laughs> โอ้ย
เสีย
ระวังมันจะล้มแล้วก็เปื้อนน่ะ
โอเคถ้าเปื้อนเสื้อเปื้อนแต่ขา
มันจะล้มเดินเดินแล้วจะล้ม
มันขี้ดินเยอะ
เสียมานี่ เสียมาฝั่งนี้
มัน
ไปดีกว่า
พ่อว่ามันจะคันแล้วน้ำไหม
ค่อยอาบน้ำ
คัน
ไม่มีปลาไหลสักตัวเลยเนาะ
นี่สปาเล็ก
สังเกตดูไม่มีเลย
ใช่พ่อนก มีนกตัวหนึ่งอะเห็นปลาไหลมันกินด้วย ปลาไหลตายของเราไง
อ๋อปลาไหลมันตายก็คงจะมีแหละ
บ้านลุงต้นเสียดูดิบ้านลุงต้น
โอ้ยจิกขา ขา
ฮะ จมแล้วเก็บจมแล้ว
ลงไป
เด็กๆไม่เคย
นี่เสียดูตรงนี้ดิ
อยู่กับ ท้องไร่ท้องนา
เนี่ยเสียถึงค่ะเนี่ย
<laughs> ปล่อยให้เล่นไปหน่อยนิดนึง
เป็นน้ำเหรอให้น้ำ
น้ำก็เป็นน้ำขังอยู่แถวนี้แหละ
อันนี้กันเลย เอ๊ะตามมา
ต้องอาบเล่นเสร็จแล้วต้องอาบน้ำถูสบู่ให้สะอาดเลยนะไม่งั้นคันแน่
เย็นมานี่
เข้าใจไหม
ครับ
โอ้ เฟิร์สไม่เคยเล่นเหรอ ไม่เคยเล่นขี้โคลนเลย เหรอ ไม่เคยเล่นวะ
โอ้ยเก็ต
นี่เป็นทุ่งลอยทุ่งนาทุ่งท้องทุ่งนาไปซะแล้วนะครับ เพื่อนแล้วก็รอการ คน จะมาทำต่อไป นะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับเพื่อนๆตามวันเวลา เปลี่ยนไปการพัฒนาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
เรามาเก็บปลากันนะ
แต่พื้นที่แถวนี้มันเป็นนั่นเป็นใต้สายไฟแรงสูงก็ทำได้อย่างเดียวก็คือทำนานั่นแหละ แล้วก็มีท่อน้ำมันอยู่ด้านล่าง ก็คือจะมีแนวปักนั่นแนวเขตอยู่ แนวเขตอยู่
อะไร
เมื่อกี้พาเพื่อนๆเดินชมแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะเดินชมทางด้านนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนเนาะก็ดูแล้วก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเพื่อน
เพื่อนๆก็เล่นด้วย เดี๋ยวมานี่
การเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปตามของกาลเวลานั่นแหละการพัฒนามันก็ไปทุกที่ทุกทางนะครับ ตอนนี้มันก็มาถึงหลังบ้านแล้วแต่ไม่รู้ว่ายังไงนะ ก็จะให้รื้อจะให้ทำยังไงก็ว่ากันต่อไป นะฮะก็ตามนั้นแหละ เพราะว่าไอ้ที่ที่มัน ออกมาทางด้านนอกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่ของเราหรอกนะเป็นที่ของไอ้นี่ การไฟฟ้าแต่พูดถึงว่า เจ้าของที่เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะทำนู่นทำนี่ทำนาได้นะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไป
กับรองคะ
นะ ก็โอเคคลิปนี้พาเดินชมหลังบ้านนั่นเพื่อนเนาะก็มีเท่านี้แหละที่ให้ชมวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครไม่รู้
เล่นอย่างนั้นเลยเนาะ เอิร์ธเนี่ยโอ้ อย่าเดินไปอย่าเดินไป มามามาเดินกลับเดินกลับ มาเลยมาเลย มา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 พอแล้วลูกปะเลอะเทอะใหญ่แล้ว มาเฟียส เฟียสปะพอแล้วพอแล้ว มาเร็ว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 
เดี๋ยวตกน้ำเลย
พอแล้วพอแล้ว ครับมืดแล้วเดี๋ยวไปเหยียบกงเหยียบแก้วมา
แก้ว